กกต.อุบลราชธานีประชุมเตรียมความพร้อมเลือกตั้งสว ประกาศจากเทศบาลนครอุบลราชธานี บุคลากรสาธารณสุขแต่งดำเรียกร้องยุติความรุนแรง ปลัดอำเภอร่วมกับการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานี องค์การคลังสินค้าจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลร่วมประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน เพลิงไหม้หญ้าบริเวณข้างประปาหมู่ที่ 4 บ้านเพียเผาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตรียมออกสลากสัญจรงวดที่ 1 มีนาคม 2557 อุบลงานมหกรรมการค้าลุ่มแม่น้ำโขงกวาดรายได้ 300 ล้าน อีกสักครู่กลับมาติดตามข่าวทั้งหมดได้ทางข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลอีกสักครู่ค่ะ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดกับ V Cable ด้วยสุดยอดคอนเทนต์ที่ดีและแรงที่สุด คัดสรรช่องรายการระดับพรีเมียมเพื่อท่านสมาชิกโดยเฉพาะ และเพื่อตอบแทนท่านสมาชิกที่ให้การตอบรับ V Cable ด้วยดีเสมอมา วันนี้ V Cable ยกระดับการให้บริการสู่มาตรฐานใหม่ รองรับการออกอากาศในระบบดิจิตอลด้วยสัญญาณภาพที่คมชัดยิ่งขึ้น เปลี่ยนสู่ V Cable CTH ไม่พลาดกับการรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เดียวในอุบลราชธานี ในระบบโครงข่ายเคเบิล สามารถรับชมรายการได้ทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอล และสามารถอัพแพ็กเกจเพิ่มได้ตามต้องการ เปลี่ยนเป็น V Cable CTH โทรเลยวันนี้ที่ V Cable CTH 045 281 114-5 บริษัท CC Computer 045 281 111 และที่ V Cable วารินชำราบ 045 321 567 เปลี่ยนชีวิตดิจิตอลเปลี่ยนเป็น V Cable CTH
ฝันได้ให้เราทำ 20 ปีของการทำงานสร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Even. Advertising. Service.
Organizer. New Media. Isan Media House. One Stop Media Solution.
Solution โฆษณาครบจบที่เรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 กับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ กกต.อุบลราชธานีนะคะประชุมเตรียมความพร้อมเลือกตั้งสวทั้ง 25 อำเภอหารือเลือกตั้งสวกำหนดเลือกตั้งในวันที่ 30 มีนาคมนี้ค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ที่สำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานี นายทรงศักดิ์จันทรุขา ผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งทั้ง 25 อำเภอของจังหวัด เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำทะเบียนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกทั้งแบบเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำทะเบียนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งแบบเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาทั้งการเลือกตั้งสวทั่วไปการเลือกตั้งล่วงหน้าในและนอกเขตโดยจังหวัดอุบลราชธานีมีประชากรที่มีสิทธิ์ลงคะแนนกว่า 1,300,000 คน ที่ผ่านมาได้มีการเปิดให้ประชาชนแจ้งลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขตกับสำนักงานทะเบียนอำเภอและสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับผู้ที่ขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้ามีคราวเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ไม่ต้องไปแจ้งใหม่อีกส่วนการเลือกตั้งลงทะเบียนล่วงหน้าในเขตแจ้งลงทะเบียนระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มีนาคมทั้งนี้ได้กำหนดลงคะแนนล่วงหน้าวันที่ 23 มีนาคมที่หอประชุมประจำอำเภอทั้ง 25 อำเภอและมีหน่วยเลือกตั้งกลางที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีส่วนวันเลือกตั้งทั่วไปกำหนดเลือกตั้งสวในวันที่ 30 มีนาคมโดยการรับสมัครเลือกตั้งวุฒิสภากำหนดรับสมัครระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 มีนาคมศกนี้ที่สำนักงานกกต.จังหวัด นายทรงศักดิ์จันทรุขากล่าวว่าเชื่อว่าการรับสมัครและการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดคงไม่มีปัญหาอะไรสามารถจัดเลือกตั้งได้ตามปกติและผู้มีสิทธิ์จะมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ประกาศจากเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าภายในเขตเทศบาลอุบลราชธานีค่ะด้วยเทศบาลนครอุบลราชธานีมีความจำเป็นต้องดำเนินการจัดให้มีทางเท้าตามเดินในถนนที่มีการขยายผิวจราจรทุกสายที่เคยมีทางเท้าอยู่เดิมเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดโดยจะดำเนินการก่อสร้างในช่วงถนนดังต่อไปนี้ 1. การก่อสร้างถนนสรรพสิทธิ์ช่วงถนนจงกลนิทานถนนผาแดงพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,016 ตารางเมตร 2. การก่อสร้างทางเท้าถนนสรรพสิทธิ์ช่วงถนนผาแดงถึงถนนหลวงพื้นที่ไม่น้อยกว่า 878 ตารางเมตร 3. การก่อสร้างทางเท้าถนนสัมพสิทธิ์ช่วงถนนแจ้งสนิทถึงถนนจงกลนิทานพื้นที่ไม่น้อยกว่า 426 ตารางเมตร 4. การก่อสร้างถนนสุริยาตช่วงถนนชยางกูลถึงถนนนครบาลพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,964 ตารางเมตร 5. การก่อสร้างทางเท้าถนนสุริยาตช่วงถนนนครบาลถึงถนนบุรพาในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,603 ตารางเมตร 6. การก่อสร้างถนนทางเท้าสุริยาตช่วงถนนแจ้งสนิทถึงถนนชยางกูลด้านทิศเหนือพื้นที่ไม่น้อยกว่า 519 ตารางเมตร 7. ก่อสร้างทางเท้าถนนเทพโยธีช่วงถนนอุปลิสารทางเข้าสนามบินนานาชาติพื้นที่ไม่น้อยกว่า 884 ตารางเมตร 8. การก่อสร้างทางเท้าถนนนครบาลช่วงถนนพโลลังฤทธิ์ถึงถนนสรรพสิทธิ์พื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,737 ตารางเมตร 9. ก่อสร้างทางเท้าถนนพิชิตรังสรรค์ช่วงถนนอุปราชถึงถนนหลวงพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,320 ตารางเมตร 10. การก่อสร้างถนนทางเท้าถนนพิชิตรังสรรค์ช่วงถนนเทพโยธีถึงถนนบุรพาในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,348 ตารางเมตร 11. การก่อสร้างถนนอุปลิสารช่วงถนนเทพโยธีถึงถนนบุรพาในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,245 ตารางเมตร 12. การก่อสร้างถนนทางเท้าอุปลิสารช่วงถนนแจ้งสนิทถึงถนนชยางกูลด้านทิศใต้พื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,212 ตารางเมตร 13. การก่อสร้างถนนเขื่อนธานีช่วงถนนเทพโยธีถึงถนนบุรพาในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,386 ตารางเมตร 14. การก่อสร้างถนนบุรพาในช่วงถนนอุปลิสารถึงถนนสัมประสิทธิ์พื้นที่ไม่น้อยกว่า 486 ตารางเมตร จึงประกาศให้ทราบทั่วกันและขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ บุคลากรสาธารณสุขนะคะก็ได้แต่งดำเรียกร้องความยุติธรรมค่ะ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมใจกันแต่งชุดดำประท้วงรัฐบาลควบคุมความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี บุคลากรทางการแพทย์ได้แต่งชุดดำแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เรียกร้องให้รัฐบาลเข้าควบคุมและยุติการใช้ความรุนแรง ต่อกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.เพราะขณะนี้ทำให้มีเด็กเสียชีวิตถึง 3 คน โดยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดอุบลราชธานี นัดแต่งดำเป็นเวลา 3 วัน และในวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขณะที่ตามแยกถนนสายสำคัญในตัวจังหวัด มีการขึ้นป้ายทั้งสนับสนุนการปฏิบัติงานของรัฐบาล กับต่อต้านรัฐบาล โดยเรียกร้องให้มีการปฏิรูป และกล่าวหาเป็นรัฐบาลที่มีการโกง ระหว่างเข้ามาปฏิบัติหน้าที่มากที่สุด เท่าที่เคยมีรัฐบาลมาของประเทศไทย ทางด้านปลัดอำเภอนะคะ ร่วมกับการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานี องค์การคลังสินค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมตรวจสต็อกข้าวสารโรงสีเม่งไตอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 นายพีรศักดิ์ องค์กิติกุล นายอำเภอม่วง 30 มอบหมายให้นางสาวสุรีฉาย อริกุล ปลัดอำเภอร่วมกับการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานี องค์การคลังสินค้าจังหวัดอุบลราชธานีและผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจสต็อกข้าวสารโรงสีเม่งไตอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ร่วมประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐ ผู้ประกอบการจากประเทศกัมพูชาลาวและเวียดนามค่ะ จัดขึ้นที่หอประชุมโรงแรมสุนีแกลนจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐ ผู้ประกอบการจากประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ร่วมประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ เพื่อลดปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ประชุมมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การดำเนินงานทางการค้า การลงทุน และอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาโดยมีการทำข้อตกลงสินค้าเกษตร และจับคู่ธุรกิจด้านการเกษตร ระหว่างผู้ประกอบการพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับผู้ประกอบการประเทศเพื่อนบ้าน จากประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมา จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมเพื่อลดปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอด ทำให้มีรายได้จากการส่งออกสินค้าทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก สำหรับการประชุมและการจัดกิจกรรมต่างๆ ครั้งนี้ เป็นเวทีในการกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนการท่องเที่ยว ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน รองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อีกทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรให้ยั่งยืนได้อีกด้วย เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณข้างประปาหมู่ที่ 4 บ้านเพียเผานะคะโดยเหตุไฟไหม้จุดนี้นะคะเป็นครั้งที่ 2 ในรอบเดือนสาเหตุมาจากชาวบ้านจุดไฟเผาขยะค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 11:30 น.มีเหตุเพลิงไหม้หญ้าบริเวณข้างประปาหมู่ที่ 4 บ้านเพียเผาท่านนายกสุเมธตรีศูนย์รัตน์และท่านรองนายกอภัยชมภูมีคำสั่งให้พนักงานกองช่างออกทำการตรวจสอบและระงับเหตุเพลิงไหม้โดยได้รับการสนับสนุนรถดับเพลิงจากอบจ.จังหวัดอุบลราชธานีโดยสาเหตุมาจากชาวบ้านจุดไฟเผาขยะทำให้เกิดไฟลุกลามแต่ขณะนี้เพลิงได้ถูกดับเรียบร้อยแล้วในการนี้ท่านบุญมีจันทองประธานสภาเทศบาลตำบลคำน้ำแซบท่านชวริตยิ่งยศรองประธานสภาทีมงานธนาคารขยะหมู่ 4 บ้านเพียเผามาอำนวยการควบคุมดูแลลงมือช่วยกันดับโดยเป็นครั้งที่ 2 ในรอบเดือนในจุดนี้ซึ่งประชาสัมพันธ์ไปแล้วห้ามจุดไฟเผาขยะแต่มีการแอบจุดและช่วงนี้อากาศแห้งมีลมแรงระมัดระวังกันด้วยนะคะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมออกสลากงวดวันที่ 1 มีนาคม 2557 จึงอยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงที่ห้องทับทิมสยาม 1 โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีนโยบายออกสลากรางวัลสัญจรซึ่งงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2557 นี้ได้กำหนดทำการออกสลากที่ห้องทับทิมสยาม 1 โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัดได้เห็นขั้นตอนและวิธีการตลอดจนอุปกรณ์ในการออกสลากรางวัลด้วยตนเองจะได้ไม่หลงเชื่อข่าวลือเรื่องเลขเด็ดจากกลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกลวงต้มตุ๋นโดยการส่งจดหมายแอบอ้างว่าสามารถให้ตัวเลขที่จะออกรางวัลได้ โดยการออกรางวัลในวันที่ 1 มีนาคม 2557 นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายวันชัยสุทธิวรชัยเป็นประธานกรรมการออกรางวัลพร้อมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและผู้แทนสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเป็นคณะกรรมการออกรางวัล ส่วนการหมุนวงล้อสลับกับพนักงานหมุนวงล้อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เชิญข้าราชการหญิงของส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมทำหน้าที่หมุนวงล้อด้วยสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถเข้าชมการออกสลากรางวัลได้ด้วยตนเองพร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนแสดงในวันออกสลากวันที่ 1 มีนาคม 2557 ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถรับชมการถ่ายทอดสดการออกสลากรางวัลโดยการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์และทางสถานีโทรทัศน์ข่าว Spring News ระหว่างเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาและรับฟังการถ่ายทอดเสียงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไป จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้จัดงานมหกรรมลุ่มแม่น้ำโขงกวาดรายได้กว่า 300 ล้านบาทค่ะ กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าจัดมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขงมีประชาชนเข้าร่วมงานกว่า 400,000 คนและมีเงินสะพัดภายในงานกว่า 300 ล้านบาทค่ะ ที่สนามบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่าจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวอุรวีเงารุ่งเรืองรองปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวในการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมลุ่มน้ำโขงปี 2557 ที่จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ถึง 2 มีนาคม 2557 รวม 5 วันการจัดงานครั้งนี้คาดว่ามีประชาชนเข้าร่วมงานกว่า 400,000 คนและมีเงินสะพัดในงานกว่า 300 ล้านบาทโดยภายในงานยังคงเน้นความหลากหลายที่ทั้งให้ความรู้และความบันเทิงและการจำหน่ายสินค้าทั้งจากผู้ส่งออกไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมากกว่า 500 คูหาทั้งนี้คาดว่าการจัดงานที่จังหวัดอุบลราชธานีจะมีเงินสะพัดกว่า 300 ล้านบาทเนื่องจากเป็นจังหวัดใหญ่การคมนาคมจากประเทศเพื่อนบ้านสะดวกส่งผลให้มูลค่าการค้าชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมีโอกาสขยายเติบโตจากปีละ 80,000 ล้านบาทเป็น 100,000 ล้านบาทได้ในอนาคตสำหรับมูลค่าการค้าขายชายแดนของไทยย้อนหลัง 5 ปีคือปี 2551 โดยเฉพาะที่บริเวณด่านช่องเม็กมีมูลค่าการค้าถึง 6,615 ล้านบาทและในปี 2556 มีมูลค่าการค้าชายแดนถึง 14,880 ล้านบาทซึ่งเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นถึงความสำคัญการเป็นศูนย์กลางพัฒนาการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านในหลายๆมิติจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ถึง 2 มีนาคมซึ่งเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นถึงความสำคัญการเป็นศูนย์กลางพัฒนาการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านในหลายๆมิติจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2557 รวม 5 วันน่าจะมีนักท่องเที่ยวและนักลงทุนเข้าร่วมผู้ชมงานกว่า 255,143 รายมูลค่าการสั่งซื้อสินค้าทันที 63,248,028 บาทสินค้าขายดีได้แก่อัญมณีเครื่องหนังอาหารของขวัญของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เป็นต้นกิจกรรมพิเศษภายในงานมีการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังต่ายอรทัยมีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมาก ค่ะและนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดของวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของจังหวัดอุบลราชธานีของเราได้ผ่านทาง www.tiniubon.com ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:04 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:15 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่าด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่องพร้อมลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันและลีกชั้นนำมากมายเพียง350 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567 จากทีมงาน 95 สบายสเตชันรู้ทุกเรื่องเมืองอุบลฟังข่าวเอาฮาสบายแชร์สบายทอล์กโดยดีเจพี่เกียงเกรียงศักดิ์นาเวียงและดีเจก้อยจากกมลวันแสงวงทุกวันบ่าย 3:30 ทางวีเคเบิลทีวีอุบล